สวัสดีค่ะทุกคน สดชื่นแจ่มใสจิตใจดวงบานวันนี้ แม่สุภามาเดิน เรา มาเดินรับอากาศดีๆนะคะเราจะกลับหน้ากล้องไปดูอากาศที่ดีๆกัน
Ich habe es nämlich geschafft.
ผู้คนเขาก็มาเล่นชลิตนะคะ โอเคนี่นะคะเขามาเล่นชลิตฟานกัน นี่เลยนะคะ อากาศสวยมากเลย เดี๋ยวเชิญเพื่อนก่อน เชิญ มือถือนะคะ
Auf der Eis.
หนาวมากหนาวมากจ้า ไอซ์นะคะ
Wir sind in 5 Minuten da.
พื้นที่เดิน
Ui, ja, ist gefährlich, ja.
อุ้ยไอซ์นะ
Ja, ich gehe schon extra hier, aber
Ja, trotzdem. Ein bisschen Eis.
oh.
ทางเดิน เป็นน้ำแข็งนะคะต้องระวัง ไอซ์นะคะ ทางเดินเป็นน้ำแข็งนะคะ ฮัลโหล มาเดินรับพลังดีๆกัน ไอซ์นะคะตรงนี้ก็น้ำไหล มาเดินกับคุณจักรวาล นี่เลยบรรยากาศ พามาเดินรับอากาศดีๆวันนี้จ้า บรรยากาศข้างทางนะคะ ทางเดินนี่เป็นน้ำแข็งค่ะ ทางเดินเป็นน้ำแข็งนะคะ สดชื่น อากาศดีมาก อากาศดีมากค่ะ สดชื่นแจ่มใส
Pass auf, hier ist auch ganz glatt.
อุ้ยอุ้ย ทางเดินลื่นมากเลยนะคะ
Wir bolzen die Füße.
โอ้การกลับนะ
Ja, muss ja.
ทางเดินเป็นน้ำแข็งเลย นะคะทางเดินเป็นน้ำแข็งเลยจะให้ดู เหมือนเราเดินอยู่บนน้ำแข็งนะท่านผู้ชม
Hallo? Nein, nein, nicht
บรรยากาศนะคะ
Alles okay.
ฮัลโหล
Hallo. Die macht nichts. Alles okay. Alles okay, die macht nichts.
เขาพาหมามาเดินนะคะ
Ja. Bitte?
นายอีก เซ็กอีก
Ja, die.
สิบ
Ach so, so, alles klar.
Alles Ruhe hier.
<laughs> ไอซ์นะคะไอซ์ ทางเดินเป็นน้ำแข็ง Aber alles egal mit die Schuhe, wo ist auch alles glatt, ne?
Ja sicher, die haben dicke Schuhe. Das Eis passt, hält gar nichts. Da müsst ihr Metall drunter haben. Hier, es gibt ja diese, für Schuhe gibt es ja extra solche Metalldinger unten.
ทางเดินเป็นน้ำแข็งหมด นะคะ
Da kannst du nicht drauf treten.
ดูนะคะดูนะคะท่านผู้ชม มาเดินต้องระวังนะคะเพราะว่ามันเป็น เมื่อคืนติด-12 องศานะคะที่เยอรมนี หมาน้อย มาเดิน <laughs> โอ้ดูสวยสวยงามมากนะคะเป็นทานน้ำแข็ง นี่นะคะ ไม่มีแค่เรานะคะคนอื่นก็มาดูสดชื่นแจ่มใสวันนี้ พามาเดิน รับอากาศดีๆกับคุณจักรวาลนะคะสองคน กัน สดชื่น อากาศดีนะคะนี่สวยมากเลย โอ้ไอซ์นะ
Eis und Schnee zusammen.
อันนี้นะคะ หิมะนะคะเกาะอยู่ตาม ต้นไม้นะคะเราเดินไปเราก็ สวัสดีน้องแตนแตนนะคะสวยงามค่ะใครเอ่ย สวัสดีค่ะใส่ชื่อมาด้วยนะคะ แชร์ให้ด้วยจ้าน้องแตนแตนแชร์เข้ากลุ่มให้พี่ด้วย ไลฟ์อีกแล้ววันนี้ไลฟ์อีกแล้ว อากาศดีมากวันนี้มาเดินนะคะกับคุณจักรวาล โอ้นะคะ หิมะเมื่อสะท้อนกับแสงพระอาทิตย์นะคะจะเป็นเกร็ดนะคะถ่ายให้ดู เกร็ด Wie heißt das hier? Glänzt schön, ne?
Ihr Finger, ihr glitzert, glitzert.
Glitzert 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 มันจะเป็น
Finger glitzert, ja.
มันจะ หิมะมันยังไงล่ะมันจะ สวยงามเหมือนเพชรเลยนะคะสวยงามเหมือนเพชรเลยไปช้าๆนะคะ แต่เดินลำบากนะคะรองเท้าเราก็ ต้องระวัง
Hier sieht man das schön.
อันนี้เงานะคะเงาฮะ
Moinchen.
มุสเอาผัสเนาะ ต้องระวังนะคะทางเดิน คุณจักรวาลฮัลโหลฮัลโหลคุณจักรวาลฮัลโหลฮัลโหล
Hallihallo. Hier, wenn du hier guckst, dann hast du natürlich das ganze Glitzern mal.
Wie ist das schön?
Ja, guck mal, wenn das so geht, so, weiß ich nicht.
อันนี้ค่ะน้ำแข็ง นิกสุกันค่ะ
Ja, ist schwierig, ja. Auge kann besser sehen. Da ist nicht mehr. Hier sind ein paar Dinge.
สวยงามมากเลยนี่นะคะใกล้ๆนะ
Hier vielleicht, so. Die Finger hier.
นี่นะคะเก็บวิวมา น้ำหิมะ โอ้นี่สวยนี่สวยเลยเนี่ยนะคะหิมะ กับน้ำแข็ง สดชื่นแจ่มใสพาเพื่อนๆมา เดินชมบรรยากาศนะคะ สวัสดีค่ะคุณระเบียบ สวัสดีจ้า คุณระเบียบ สวัสดีค่ะ พระอาทิตย์ส่องตานะคะ สดชื่นแจ่มใสดาซ้อนเนือนิกลีงวะ อะไรเกตนะ
So, gucken wir mal.
แต่ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ เก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ คุณระเบียบเพชรบุรี พี่ปิ๋มกำลังไลฟ์คู่กับอีกคนอยู่นะคะ คุณระเบียบเมื่อกี้สู่เข้าไป นี่เลยอุ้ยตรงนี้สวยนะคะ มาฝากกัน ตรงนี้ก็เดินมาบ่อยๆนะคะ เดินมาบ่อยๆ เหมือนกับทุ่งนาแถวบ้านนะเนาะ เมืองไทยก็เรียกว่า ทุ่งนานะคะ ตรงนี้เป็นที่เลี้ยงแกะ ตรงนี้สุมาบ่อยนะคะ มาบ่อยนู่นคุณจักรวาลนะคะอันนี้อากาศเมืองหนาว นะคะ เดินระวังนะคะ ทางเป็น เนาะเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นกันนะคะ วันนี้ วิวเก่าๆนะคะ วิวเก่าๆ อากาศหนาวนะคะ เมื่อคืนติดลบ 12 องศา ตอนนี้น่าจะไม่ถึงนะคะ น่า
Hier sieht man die Eiskristalle.
นี่เฮียนนะคะ
Sieht man das?
หิมะเขา
Wenn du ganz nah dran gehst, dann sieht man.
เกตนิกนะ
Ja, kannst du ja kaum aufnehmen, weil es ist zu hell da für die Kamera.
หิมะเขาสะท้อนแสงกับ แสงแดดนะคะ เป็นเกร็ดเลย สีสันสวยงาม สีสันสวยงามนะคะ เราจะเดินไปทางนู้นอีกเขาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เรามองเห็น นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปนะคะ ใครที่อยู่ในไลน์นี้ก็จะพาไป เดินเล่นกันนะคะ เดินเล่นกันวันหยุดกัน อันนี้บ้านเขาอยู่ข้างทาง คุณจักรวาลเดินไปนู่นแล้ว สวัสดีค่ะ พามาเดินเล่นรับอากาศดีๆกันที่เยอรมนีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ได้มากกว่านี้ไม่ได้เนาะ สดชื่นแจ่มใส ได้เอาเนาะ นะคะ
Also, Film ist nicht dran, ne?
ฮะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ตุ้ย
Das kennt man.
พี่ตุ้ยดูวันนี้ใส่เสื้อที่เราไปซื้อด้วยกันมาพี่ตุ้ยสวยเปล่าโอ้ มาเดิน มาเดิน มาเดินรับอากาศบริสุทธิ์จ้า อากาศดีๆกันที่ แถวบ้านนะคะ อ๋อได้แค่นี้อะค่ะ เนาะมาเดินรับอากาศดีๆกันแถวบ้านสุ อุ้ยตรงนี้สวยตรงนี้สวย ตรงนี้สวยเลยตรงนี้สวยเลย จะกลับหน้ากล้องให้ดูจ้า นี่เลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้สวยดีค่ะ วิวนะคะวิว รับพลังงานดีๆกันกับจักรวาลนะคะ อากาศดีมาก คุณจักรวาลไปถึงนู่นแล้วนะคะ สดชื่นแจ่มใสทำชีวิตให้มีความสุขนะคะวันนี้นะคะ อากาศจะเป็นอย่างไรไม่สำคัญนะคะแต่จิตใจเรานะคะมีความสุขก็เป็นพอนะคะพอใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ทำชีวิตนี้ให้มีความสุขนะคะ ทำชีวิตนี้ให้มีความหวังนะคะคิดแต่สิ่งดีๆพลังงานคิดบวกนะคะ น้องแตนแตนยังอยู่เป็นเพื่อนกันสวัสดี สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาในไลฟ์ของสุเลย สดชื่นแจ่มใสพามาเดินอีกแล้วจ้ะพามาออกกำลังกาย เดินทางเดินลำบากหน่อยเป็นน้ำแข็งหมดเลย เกตหรือเปล่านะ เนาะ มีคนก็พาเด็กนะคะมาเดิน เล่นชลิสฟาน แล้วก็มาเดินอุ้ยเกือบลื่นนะ รวยๆสัญญาณรวยนะคะแล้วก็มาเดิน ออกกำลังกายกันหลายหลายคนที่เดินผ่านกันแล้วก็ เดินกลับ มาแล้วนะคะ สวัสดีจ้า มันก็แปลกๆยังไงไม่รู้ไร สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ สดชื่นแจ่มใส อากาศดีค่ะอากาศดี สวัสดีค่ะพี่แอนพันล้าน น้องสุพามาเดิน รับอากาศดีๆ แถวบ้านอยู่ติดเขานะคะ ข้างหลังบ้านเป็นเขา เดินลงมา10 กว่านาทีก็จะถึงแล้วนะคะ สบายดีเด้อค่ะพี่แอนผู้นางฟ้าคนสวยคนงามของน้องสุ นะคะ อุ้ยวิวตรงนู้นสวย มากับคุณจักรวาล2 คน สบายดี สวัสดีค่ะคุณจักรวาล
Ja.
สวัสดีค่ะ
Alles gut.
ฮะ
Alles gut.
ค่ะ <laughs> กลับหน้ากล้องให้ดูเขาข้างบน นี่คุณจักรวาลเดิน มากับคุณจักรวาล ทางเดินลำบากหน่อยนะคะ นี่เลยนะคะ ตรงนู้นแดดออกนะคะครั้งนี้ก็เป็นเขา ทางนี้ก็เป็นเขาติดเมืองเอ็นนปทานนะคะ อยู่ฮัสเปอร์ ติดเมืองเอ็นนปทาน สวัสดีคนใหม่ที่เข้ามารับชม พามาเดินจ้า นู่นว่าจะเดินขึ้นเขาไปตรงนู้นกันนะคะ คุณจักรวาลก็เดินไปนู่นแล้ว วันนี้อากาศดีมากนะคะแดดออก แดดออก นี่เลยอยู่ในที่ร่มก็จะถ่ายมาได้ประมาณนี้นะคะ แดดออก หนาวเลยหนาวเลย พูดถูกใจค่ะอะไรจะเกิดขึ้นช่างมัน โอ้ยกรี <laughs> ใช่แล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ อย่างที่ เราเป็นศาสนาพุทธนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจหมดเลยอะไร จะเกิดเราห้ามมันไม่ได้นะคะจะอ้วนจะผอมนะคะถ้าห้ามใจไม่ได้ที่จะไม่กินมันก็ต้องอ้วนต้องผอมนะคะ พี่โคมาเราก็ห้ามไม่ได้เนาะ นะคะแต่เราทำใจได้นะคะ ทำใจให้ยอมรับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นใช้ชีวิตดีวันนี้อย่างมีความสุขนะคะอยู่เพื่อคุณคนที่คุณรักแล้วก็ สิ่งที่สำคัญเลย นะคะรักตัวเองอุ้ยวิวตรงนี้สวยมากเลยเพื่อนๆ360องศา เดี๋ยวจะจากไปแล้วเพราะว่า จะถ่ายรูปแล้วก็จะถ่ายวิดีโอเล่น TikTok นะคะ สวัสดีนะคะ นี่ วิวนี้นะคะได้ไหมคะวิวข้างล่างนะคะเป็นวิว วันนี้ท้องฟ้าเปิด มาเดินรับพลังงานความโชคดี มั่งคั่งเหลือเฟือท้องฟ้าเป็นสีครามเห็นไหมคะชีวิตคนเราเนี่ยมีความหวังอยู่ตลอดเวลา นะคะ พยายามกันนี้เสร็จเลยว่า มีความสุขให้ได้กับปัจจุบันขณะ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากนะคะ ตื่นขึ้นมารับพลังงานความหวังความสดชื่นแจ่มใสนะคะความ มั่งคั่งโชคดีที่ยังมีร่างกายที่ แข็งแรงออกมา เดินนะคะ มาเดินออกมาเห็นนะคะ ออกมาสูดพลังงานดีๆพลังงาน ที่จักรวาลส่งมาให้เรา มีความสุขนะคะอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ นะ ใครที่อยู่คนเดียวก็คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกนี้นะคะเรามีเพื่อนมนุษย์ที่อยู่เป็นมากมายนะคะถ้าอยู่คนเดียวใน ไม่ได้อยู่กับใครก็ไปเปิด ดู YouTube นะคะมีเพจพลังงานคิดบวกมากมายที่ เป็นกำลังใจให้คุณนะคะอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนคุณตลอดเวลานะคะคิด แต่สิ่งดีๆ โอ้ยวิวดีจริงๆนะคะเดี๋ยวจะจากกันไปแล้ว เพราะว่าวิวดีวิวสวยนะคะเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็ จะเล่น TikTok นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็น โอ้นู่นนะคะมีคนขี่ม้ามานะคะท่านผู้ชม เพื่อนๆเอาเขาขึ้นเขาไปทางนู้นเนาะ นี่เลยสบายดีนะคะ วิวสวยวิวสวย นี่นะคะวิวสวย มีคนเขาขี่ม้ามาด้วยเนาะ วิวสวยงามมากเลย มาเดินเผื่อนะจ๊ะ วิว363องศา วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเป็นเก็บบรรยากาศสั้นๆมาฝากนู่นมีคน Guck mal da unten da ist jemand hat so Schnee gemacht oder war schon nein มีคนเข้ามาเห็นไหมคะกองข้างล่างเนาะ เข้ามาปั้นหิมะ อากาศดีมากเลยพี่แอนคิดถึงนะคะรักษาสุขภาพนะคะมีความสุข นะคะเจอกันนะคะเมื่อ ทุกอย่างปกตินะคะทุกอย่างก็เดินหน้าไปนะคะด้วย ความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีได้แน่นอนเลยนะคะชีวิตยังมีความหวังความหวังยังไม่สิ้นเราก็ อยู่ต่อไปอย่างมีความสุขและมีความหวังนะคะโอกาสหน้าพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะสุก็ เก็บบรรยากาศสั้นๆมาฝากนะคะรักทุกคนนะคะขอให้มีความสุขที่ได้รับชมนะคะบ๊ายบาย จากลากันแล้วค่ะพี่แอนคนสวยรวยมาก บ๊ายบายค่ะ